เดี๋ยวเราจะมาแวะก่อนนี้สักแป๊บหนึ่ง เหมือนว่าเราจะ เหมือนเราจะวับได้แล้วนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เราต้องการแร่ค่อนข้าง เยอะ ที่จะเยอะ ไปเดี๋ยวไปเกาะด้านข้างเลยละ เสียงอะไรก็ไม่รู้ นี่ไปดีว่า ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ถูกปะก็ไม่รู้นะ ไม่ถูกครับ โอ้ยกอง กอง กอง กองกอง ปลาอะไรแก ไอปลาพวกนี้มันเล่นจริงๆนะ เล่นไอ้นี่ผมขาดไปตั้งอันหนึ่ง ไม่เคยตกขาดไปเลยนะ เพิ่งมาตกขาดไอ้ครั้งนั้นโอ้โหโคตรเสียเซลล์อะ จะดูด้วยว่าจะขายดูดิจะขายได้ เราจะขายได้กี่บาท นี่เปิดเกาะใหม่แล้ว อ้าว เจ๊แกที่นี่ เจ๊ มาหลอกกันได้มาหลอกกันได้ ยังร้อนเลยตอนนี้ เชื่อ ไม่ จะตกปลาก่อน เจ๊แกเล่นหลอกเราอะ เพื่อมันเกินไปนะ ไอ้นี่ปลานี่ที่เกาะก็มีนะเกาะการค้า เนี่ยเจ๊ดิสัตว์หน้าโอเคเนี่ย ฮะ โอ้โห เควสบอกอยู่ตรงโน้นแต่ดันมาอยู่ตรงนี้ ยศ ถ้าไม่ได้ค้าขายธุรกิจด้วยกันนะ บอกเลย เจ๊แก เตรียมตัวได้เลย เราซื้อสบู่ด้วยเหรอไม่ขายสบู่อะ เฮ้ยเหมือนเจ๊แกกำลังหนีเราเว้ย นะ คิดว่าผมไหม เหมือนเจ๊แกกำลังหนีความผิดเราอยู่ หนีเหรอหนีเหรอ เอากองไปเอาตังค์มาด้วย ให้กระเป๋า เราทำภารกิจไอ้นั่นครบแล้วอะ เจ๊จะดันข้ามอันนี้ไม่ได้นะเจ๊ หมดแล้วเหรอ หมดไปหลายบาทวะ ขึ้นก่อนดีกว่า เราจะมาเช็คภารกิจด้วยว่า เก็บได้ไหม ไม่ได้นะเราจะมาเช็คภารกิจก็โอ้โห อ๋อนี่ได้แล้ว ได้แล้ว โอเค ภารกิจขึ้นมาเป็นกองอะ <laughs> เดี๋ยวเราเอาหมูเอามือ ไปบ้านก่อนแล้วกัน ก่อนอื่นขอสำรวจเกาะก่อน มีที่คุณสมบัติอีกแล้วนะ ประเด็นคือผมจำไอ้สมบัติของนั้นไม่ได้นะว่าเรา เจอตรงไหน นั่นแหละคือประเด็นใหญ่เลย ปรับเป้านะ ใช่ไอ้สมบัติทองอะเราไม่รู้ว่าเรา ขุดไว้ตรงไหนต้องย้อนกลับไปดู เราต้องย้อนกลับไปดู จากคลิปหรือคลิปที่แล้วนี่แหละ ได้หมวก ได้ของตกที่สองสามสี่เยอะ เจ๊แกให้กระเป๋าเรามาเป็นกระเป๋าอันนี้ ก็ เราได้หมวกมาละ ถ่ายรูปไม่ได้อะไรไม่ได้เลย นี่คือการพายเรือ วนรอบเกาะเพื่อ โอเคครบละ ขึ้นฝั่ง ทิปทอป ไอ้กล่องทองเราจะไปหาจากไหนวะ เออใช่ภารกิจเลขสี่ อ๋อนี่ก็สีทองวะ โอ้แล้วกุญแจเราจะหายไหม เจ อ๋อยังเหลืออยู่ ภารกิจเลขสี่นะที่ เราได้กันมานี่คืออะไรอะ เก็บได้ด้วย รางวัลแห่งชีวิต ชีวิตจิตใจ เก็บ เราต้องทำกระถางปลูกเยอะๆแล้ว เพราะเรามีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์จริงๆ อ๋อ อ้าว แอปเปิลนี่ไม่ต้องปลูกข้างบนได้เหรอ ก็เนี่ยมันปลูกอยู่ด้านล่างอะ เดี๋ยวเราจะค่อยกลับไปย้ายนะ จะกลับไปย้ายแอปเปิลกัน โหลูกอันนี้ยังเยอะอะ ขายได้ราคา ก็ดีอยู่นะก็ถือว่า พอเอาไว้ช่วยแบบ วาร์ปได้อะค่าวาร์ป โอ้โห สถานที่แมงกุจิอะ ขึ้นไปจะเจออะไรเป็นสถานที่ของแมงกุจิ อ้าว โอ้โห สถานบูชา เสียใจด้วยลง ทานมันแพงเกินไป ต้องขายเห็ดไม่ขายดีฟ้า เอาเพื่อคอยไป เราจะขายให้ได้กำไรบ้าง โอ้ เอาได้คุยกับน้องด้วยฮะ เดี๋ยวก็ทำไม้กระดานให้น้องที่บ้านแล้วกัน อ๋อน้องก็วาดรูปแล้วเอารูปนี้ไปให้ เจ้าชายสังกะเบอร์นะฮะ ขุดสมบัติ อยากได้ตังค์ ขอตังค์ได้ไหม ไม่น่าได้นะ โอ้โหกุญแจทองกับทองคำ โอ้ กับ ชั่ว เรามีเกาะอะไรที่ยังไม่ได้เปิดบ้าง มีเกาะด้านล่างทางนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปรับ quest ก่อนแล้วกัน กลับบ้านก่อนดีฟ้า กลับบ้านดีฟ้านะ กลับบ้านปล่อยหมูปล่อยสัตว์ เราจะไปย้ายนี่ด้วยไง อ๋อเราไม่ได้กลับมาบ้าน นานพอสมควรนะ ถ้าเราไม่กลับมาอีกหน่อยน่าจะล้างแล้ว <laughs> ผักเพิกนี่คือเก็บได้หมดแล้ว เราจะไปทำ เราจะไปทำรังผึ้งด้วยฮะ นี่ได้ขี้หมู ราคาดี สมมติเลี้ยงหมูสัก100ตัวนี้น่าจะรวยนะ แล้วก็ไม่ปลูกอะไรปลูกแต่แครอทนะฮะ <laughs> บอกเลย มีแต่รวยกันรวย กำลังจะบอกเลยต้นนี้เราก็ไม่ค่อยได้ผลจากมันเราจะตัดทิ้งนะ เราจะรังผึ้งมาใส่เราจะทำรังผึ้งได้หลายหลังละ เราจะทำรังผึ้ง ขัดไม้ใช่ไหมได้ชัดปะ ขัดไม้กับแบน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  โอ้ดูผักเรา สดสวยงอกงาม ได้เวลานอนแล้วเหมือนกันนะเนี่ย เราได้น้ำแข็งมาเยอะเยอะมากๆไม่ใช่เยอะธรรมดา ขาดผงทรายละ โอ้ย โอ้โห ซุปเห็ดได้จานเดียวแล้ว โอ้ยเก็บเปลือกข่อยโอเคเราจะไม่ขายเปลือกข่อยอันนี้แล้วนะ มันทำกันได้ สับปะรดโอเคคัดแครอท อ้าว จะครับไหมอันนี้ให้เยอะได้เท่าที่ทำได้เพราะเราต้องใช้มัน โอ้ยธงโจรสลัดขาดผ้าใช่ไหม ผง เดี๋ยวเราต้องไปเผาถ่าน ไม่ได้เผาผ้าเผาต้นไม้ทิ้ง เชือก เราต้องครับ ผ้าเป็นปั้นเอาขาดแค่อันเดียว ได้ธงโจรสลัดนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าวันหนึ่งที่ผมอยู่บ้านผมทำอะไรกันบ้างนะนี่ อ๋อจะปลูก ขุดแล้วก็ปลูกนะ ขุด แล้วก็ปลูก อันนี้ผมปลูกเกินไง นี่แล้วเราก็จะปลูกนี่นะ ความจริงเราจะปลูก อันนี้2แปลง แล้วที่เหลือก็จะยางละแปลงนะ ถ้าแบบว่าอันไหนต้องการมากๆก็จะปลูกแบบรัวๆอะไรเหล่านี้นะ ถ้าอันไหนที่ยังไม่ต้องการอะไรขนาดนั้นก็ปลูกอย่างละแปลงไปก่อน นี่คือวิธีการปลูก นี่เป็นไง สมมติว่าผมอยากได้เชือกมากๆผมก็จะปลูก เมื่อกี้เราขุดอะไรไปวะ อ๋อ นี่อันแรกเลย นี่ ถ้าผมต้องการเชือกมากผมก็จะ ปลูกไอ้นะ ปลูกเชือกสองช่องแทน เอาอันอื่นที่เราไม่ได้ใช้ไปนะเราก็ปลูกแทนได้ นี่แบบต้องการเชือกสองช่องใช่ไหมเราก็จะใส่เชือก โฟะพันนี้ไปเลย นี่สตรอเบอรี่ เราจะปลูกสับปะรด นี่ส่วนนั้นเตา คืออาหารมันจะไม่พอให้อยู่แล้วนะ แล้วคือไก่มันโคตรน่ารำคาญเอาจริงๆคือแบบ มันตามเราแบบ ติดๆเลยไง ปลูกเข้าไป นี่ นี่ เห็นไหม เมื่อกี้เราขุดอะไร กะหล่ำปีเราก็ยังไม่ได้ปลูกนะเมื่อกี้เราขุดอะไรอ๋อมะเขือม่วงนะ ได้เวลา โอเค ผมไม่รู้ว่าเราจะทำปุ๋ยไว้อีกฝั่งหนึ่งเราจะต้องทำยังไง เราก็เลย นี่เสร็จ แล้วอันนี้ขายได้ก็จริงแต่ว่า ผมอยากลองปลูกอันนี้บ้างเผื่ออันนี้ขายได้ราคาดี ถ้าราคามันดีอ่ะ แล้วก็อันนี้ ไม่ต้องห่วงนะน้ำผมมีเยอะ ผมมีเยอะพอสมควร แล้วผมก็ปลูกน้ำผิดด้วย <laughs> เฮ้ยผมสร้างน้ำผิด ไอ้ถังน้ำ15อันนะผมไปสร้างไว้นู่นนะ ไอ้เราก็นึกว่ามันแบบ ที่กองอะไรสักอย่างนะ แต่มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่ที่กองอะไรเลย มันคือน้ำ13ถังไอ้15เนี่ยแล้วก็ติดไอ้ไก่ไปนะ มันน่าฆ่าจริงๆ โอเคให้ข้าวโพด เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันแสนชิลที่เรากลับมาบ้านนะเราจะเลี้ยงสัตว์ เราก็จะมาดูตามต้นไม้นะ ครับข้าวโพดจะหมดอยู่แล้วนะ ยังเก็บไม่ได้อะ กินได้หรอพวกนะ มันกินไม่ได้ทำไมขึ้นมาให้มันนะ โอเคเราไปให้อาหารหมูดีฟ่า ชั่ว นี่เดี๋ยวให้ดูชีวิตหนึ่งวันของเรา กับการเลี้ยง เขี้ยวมา เก็บขี้ไปขายได้แล้ว ชั่ว ไป เคี่ยวมาเยอะๆลูกๆหมด นี่ขนาดปลูกสองแถวแล้วนะ ไม่เป็นไร เราจะไปเอาแอปเปิลข้างบนลงมาข้างล่างแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา สร้างไอ้นี่ก่อน เฮ้ยมีร่มว่ะ ขัดผ้า เอาไป สร้างต่อ สร้างต่อ นี่ ระวังนะระวังนะ มีรังผึ้งนะโอ้โหตะปูไม่พอเหลือหลายตะปู เราสามารถคราฟตะปูได้แล้ว เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะขุดเหมือง นี่คือวันว่างๆที่เราได้กลับมาว่านะฮะ อย่างแรกเลยก็จะมุ่งหน้ามาเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเสร็จแล้วใช่ไหม เก็บดอกไม้ ผมจะเน้นเก็บพวกผลไม้เสร็จเราค่อยไปขุดเหมืองนะ จะเก็บต้นไม้นี่เสร็จเราก็จะชะเง้อดูว่ามันมีอะไรตรงนี้ไหมถ้ามันมีเรา ค่อยมาเก็บชุบ ชุบชุบชุบนี่ เขาบอกเขาว่าเจ้าสามารถปลูกด้านล่างได้เพราะฉะนั้น นี่แน่ ข้าเห็น อุ้ยไม่ ทีมเราก็ยังไม่รู้กันว่าทัพทีมไปทำอะไรกินได้มั่ง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวคือแบบว่า ข้างล่างมัน อันนี้ไม่ได้เราก็ ค่อยฝันมันทิ้งแล้วกัน เลมอนอ้าว ประจำเลยมาไม่ทันย่อยสลาย เน่าหมดก่อน ก็ไม่มีอะไร บลูเบอร์รี่เรามาเปลี่ยนมาปลูกตรงนี้แทนนะนี่ไงน้ำ <laughs> น้ำ15ถัง แล้ว ใครจะไปรู้ใช่ไหมเราก็นึกว่าเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่าง อันนี้คือถ้าการสร้างเนี้ยจะเปิดพวกตำปงตำปูเปิดของใหม่ๆเยอะพอสมควร แนะนำให้สร้างนะ เพราะว่ามันจะเปิดของใหม่ๆให้เรา ต้นโกโก้ ไม่มีอะไรเลย นี่หอยนี่เอาไว้ทำกับข้าวได้นะ หอยที่ทำกับข้าวได้เราจะเก็บไว้ทำกับข้าว ได้เยอะพอสมควรน่าจะเอาทำอย่าง ห้าอันน่าจะใช่ เท่าที่จำไม่ผิดนะ นี่ มีแต่หิน กลับบ้านก่อนดีกว่า โช กลับบ้านไปครับหินก่อน ครับตะปูได้แล้วด้วยนะ ครับตะปูสร้าง แล้วเราครับตะปู ครับตะปูสร้างหลังต่อเลยจะมั่งครับตะปูทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ครับเสียมได้แล้ว สวย ล็อกตอนไหนครับเนี่ย ขาดอีกอันหนึ่ง โอ้ ถ้างั้น ครับรัวๆอยากครับรัวๆ ได้เยอะแล้วนะ แล้วก็ครับตำปูนะ17ตัว เป็นไง ขับไม้อีกหน่อย ไม้เรามีเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้น เราสามารถครับไม้ รอได้เลย ไอตัวถอยหลังผมนะมัน โอเค <laughs> เล่นไปครับมันปูกับไม้หมดไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น เจ้า โตพอสมควรแล้ว ตัด เดี๋ยวเราค่อยมาครับเสียมที่หลังกันก็ได้นะ ฝันต้นไม้ทิ้งก่อน ใช่ ว่าเราก็ คับถังดีฟ้า แต่ผมจะดูว่าคับถังว่าการคับถังนั้นมัน เราขอไปดูครับถังแป๊บหนึ่ง <laughs> นี่แหละคือเบื้องหลังการที่ผม ไปนั่ง แบบว่า นั่งเช็คคนเดียวว่าเอ้ยลืมอะไรบ้างวะ แบบนี้ก็จะนี่ไง กินซะ นี่ ถังขาดอะไร อ๋อขาดปุ๋ยใช่ไหม ปุ๋ยนะเออใช่เดี๋ยวผม บอกว่าวิธีการได้ปุ๋ยนั้นมา ที่เราจะได้ปุ๋ยนั้นมาใช่ไหม แป๊บนะ ขอแป๊บ มันมีเยอะมันมีเยอะ มันมีพึ่งเยอะเนี่ย ที่จะได้ปุ๋ยนั้นมาใช่ไหม คือการ หยิบไฟจากตรงนี้นะ จุด ต้องใช้มือเปล่าหยิบแล้วก็ ชน ชน ชนต้นไม้ที่มัน นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่เป็นต้นไม้ที่เราปลูกนะ ชนต้นนี้นี่ แล้วเราก็จะได้ปุ๋ยมา ไง นี่ยังไงวิธีได้ปุ๋ยของเรา เป็นไง นี่คือวิธีที่ผลผลิตจากปุ๋ยมานะฮะ โอ้เราจะได้ไปเปิดเมืองเลยไงแล้วก็จะได้รู้ว่า เมืองเรามันเฟื่องใหญ่ขนาดไหน เข้ามาแล้ว โอ้โหแล้วเราไปเล่นกล้วยหมด ไม่จริงๆมันต้องใช้ถึง2อันนะเท่าที่จำได้ไม่ได้ แต่ก็เก็บกล้วยกับปุ๋ยไหม ปุ๋ยนี้เราก็แค่เผาต้นไม้นะ <laughs> แต่ เอาให้ดีผม คิดว่าเราซื้อมันน่าจะดีฟ่าไหม การที่เราไปเผาต้นไม้มันค่อนข้างที่จะ เปลืองอะ นี่ไปดูเมืองกัน เมือง เมืองเมืองเมือง โอ้ เดี๋ยวกัน มัน อีกอันเดียว เดี๋ยวเราต้องเก็บไอ้นี่ไปด้วย นี่ของเยอะของเยอะ นี่ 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 เดี๋ยวเราต้องไปดูเมืองว่าเมือง เราต้องใช้กี่อันนะ โลเมืองคลา4อัน ว้าวจบ EP แล้วกัน